ดูด้านข้างฝั่งขวาด้วยดูกระจกมองข้างด้วยว่ามีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหมนะครับด้านหลังมีมอเตอร์ไซค์นะแต่เขาไม่ได้แทรกนะครับ ขับตามมาครับขับตามคันหน้ามานะครับ แตะเบรกเบาครับ กระจกมองข้างเลยครับหมุนหนึ่งรอบครับ ด้านขวามีรถเขายูเทิร์นนะครับเราก็เข้าเลนขวาได้เลยนะพอเข้ามาปุ๊บเติมคันเร่งได้เลยครับอ่าเติมคันเร่งครับความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับสามสิบปลายๆสี่สิบต้นๆครับ ไหลไปเรื่อยๆครับไหลไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเมื่อไหลไปเรื่อยๆปุ๊บเราเพิ่มคันเร่งมาได้ประมาณสักห้าสิบหกสิบเราอยู่เลนขวาใช่ไหมเราก็จะเข้าเลนกลางครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับเข้ามาอยู่เลนกลางนะนะครับเมื่อเข้ามาอยู่เลนกลางเรียบร้อยปิดไฟเลี้ยวครับแล้วขับตรงไปได้เลยนะครับด้านหน้ารถกระบะเขาจะเข้าเลนกลางนะไม่แน่ใจว่าเขาจะยูเทิร์นหรือเปล่าเราชะลอให้เขาไปก่อน สวัสดีครับผมพี่ตั้ม TAMIYA นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการยูเทิร์นนะครับสำหรับการยูเทิร์นจะเป็นการยูเทิร์นสำหรับต่างจังหวัดนะครับมันจะมีที่เป็นเกาะกลางหรือว่าเป็นร่องน้ำใหญ่ๆนะครับอยู่ตรงกลางระหว่างถนนนะครับวิธีการยูเทิร์นรถมันจะเยอะนะครับเราจะยูเทิร์นยังไงเราจะดูยังไงเราจะดูรถด้านหน้ายังไงเราจะกะระยะยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาทำให้เพื่อนๆได้ดูว่าเราจะต้องยูเทิร์นยังไงนะนะครับ ก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดแล้วใช่ไหมครับถ้ากดแล้วไปดูกันครับ อ่านะครับเดี๋ยวเรามายูเทิร์นกันตัวอย่างแรกนะครับยูเทิร์นด้านหน้านะซึ่งเป็นเกาะกลางมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเกาะกลางนะเป็นร่องน้ำใหญ่ๆเลยนะครับแบบนี้เลยนะนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นด้านหน้าฝั่งขวามือนะครับเราขับตามเพื่อนๆไปก่อนครับนะขับตามเพื่อนๆไปก่อนนะครับเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้นะครับ ทิ้งระยะห่างด้านหน้าประมาณหนึ่งครับประมาณหนึ่งคันนะครับ แล้วขับตามเรื่อยๆไปครับขับตามเรื่อยๆไปนะครับ ช่วงค่ำๆอย่างนี้เย็นๆอย่างนี้นะครับมีรถเยอะนะก็ต้องระวังดีๆครับ เราทิ้งระยะห่างจากด้านข้างนี่ประมาณหนึ่งนะเผื่อมอเตอร์ไซค์เขาแทรกนะครับเผื่อมอเตอร์ไซค์เข้ามาเนี่ยเขาจะได้ไม่มาคู่รถเรานะนะครับ ทิ้งระยะห่างด้านหน้าประมาณหนึ่งครับเหมือนรถติดเลยเหมือนเราขับตามรถติดไปครับค่อยจี้ไปนะครับลักษณะการยูเทิร์นแบบนี้นะครับจะต้องรอนานหน่อยเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขามีรถมาเยอะถ้าเขามีรถมาเยอะเนี่ยเราก็ต้องรอจังหวะไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน เอาจังหวะที่เราคิดว่าปลอดภัยไปได้แล้วเราก็ไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์จริงกันเลยนะครับนะครับด้านหน้าขยับแล้วนะครับเราขยับตามเลยครับ นะครับทิ้งระยะห่างด้านฝั่งขวาด้วยนะเผื่อมีมอเตอร์ไซค์แทรกนะครับ พี่ใหญ่นะครับเข้าไปฝั่งซ้ายนะครับ เราวิ่งชิดเลนขวาไปก่อนนะ วิ่งชิดเลนขวาก่อนครับ เดี๋ยวออกมาครับแล้วเติมคันเร่งเลยครับนะเพราะว่าถ้าเรามีพี่ใหญ่วิ่งทางฝั่งซ้ายกันไว้เนี่ยเราวิ่งเลนขวามาได้เลยนะครับแล้วทีนี้เราก็หาจังหวะเข้าเลนฝั่งซ้ายครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับมีรถด้านหลังมาหนึ่งคันนะครับ เราจะเข้าเลนกลางใช่ไหมเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ เข้าไม่ได้นะตรงไปก่อนนะครับ ตรงไปก่อนครับ ตรงไปก่อนครับเดี๋ยวเราจะแซงคันสีดำทางฝั่งซ้ายนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าฝั่งซ้ายนะนะครับ แซงปุ๊บนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเห็นหน้ารถเต็มคันเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเข้ามาครับอ่าแบบนี้ครับผม ในเขตที่มีรถเยอะๆนะนะครับก็ต้องระวังด้วยนะครับ เรายูเทิร์น ก็ต้องมีรถคันอื่นยูเทิร์นด้วยนะครับเมื่อเราขับมาปุ๊บเราก็ต้องดูรถดีๆนะครับว่าด้านหน้ามีรถยูเทิร์นไหมถ้ามีรถยูเทิร์นเราก็ต้องระวังนะครับ ขับตามด้านหน้าไปเลยนะเราวิ่งเลนกลางนะครับมันมีรถใหญ่มีรถกระบะนะครับจุดยูเทิร์นนะครับด้านหน้านะครับพี่ใหญ่เขายูเทิร์นนะเขาวิ่งเลนสองเขายูเทิร์น ต้องระวังดีๆนะครับ ไปครับเมื่อพ้นมาแล้วปุ๊บเติมคันเร่งไปครับ เติมคันเร่งไปได้เลยนะ แล้วก็เวลาเพื่อนๆออกมาฝึกนะออกมาขับ เวลาที่เราจะยูเทิร์นเราจะต้องเข้าเลนขวาใช่ไหมเราก็ดูเลนขวาดีๆนะตอนนี้เรายูเทิร์นถ้าเราเปิดเลี้ยวออกไปเนี่ยถ้าไม่ดูก็อาจจะรถโดนชนท้ายได้นะครับต้องดูดีๆครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะเข้าเลนขวานะดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหมไม่มีครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับค้างไว้นะครับแล้วปิดไฟเลี้ยวครับขับตรงมาเรื่อยๆครับ พอเราขับตามมาเนี่ยนะครับ เราอย่าทิ้งระยะห่างคันหน้าๆนะครับเราเร่งตามเข้าไปครับ เพราะว่าด้านหลังเขาก็มีรถที่เขาต้องการความเร็วด้วยเหมือนกันนะครับเราสังเกตป้ายยูเทิร์นดีๆนะป้ายสีเหลืองๆที่เป็นลูกลูกศรสีโค้งๆลงอย่างนี้นะเราต้องดูดีๆครับพอเราเจอปุ๊บนะครับพอเราเข้าไปใกล้ป้ายเราเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้เลยนะนะครับ ไปครับ ด้านหน้าเจอป้ายแล้วนะครับเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้เลยครับเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับบอกให้คันหลังรู้ว่าเราต้องการจะยูเทิร์นนะครับอ่ะทีนี้ แตะเบรกเบาๆครับแตะเบรกเบาๆนะครับค่อยๆช้าลงครับค่อยๆช้าลง ด้านหน้าเขาจอดเพื่อจะยูเทิร์นนะแล้วก็แตะเบรกให้รถช้าลงเรื่อยๆนะครับช้าลงเรื่อยๆนะครับ ชิดฝั่งขวาใกล้ๆเส้นสีเหลืองนะใกล้ๆเส้นสีเหลืองแต่ว่าอย่าไปคล่อมนะครับเพราะว่าเผื่อมีมอเตอร์ไซค์ที่เขาวิ่งแทรกมานะครับก็อาจจะชนท้ายเราได้นะครับค่อยๆจี้ไปครับค่อยๆตามไปครับ ค่อยๆตามไปนะครับทิ้งระยะห่างประมาณหนึ่งเหมือนที่เราขับรถติดๆนะนะครับ กระจกมองข้างนะครับเลยตรง ขอบฟุตบาทนะครับหมุนพวงมาลัยมาครับหนึ่งรอบนะครับตามมาครับแล้วโค้งมาครับดูฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีครับไม่มีแล้วหมุนคันเร่งออกมาครับไอ้หมุนพวงมาลัยนะครับแล้วเติมคันเร่งครับอย่าช้านะเติมคันเร่งนะครับเติมคันเร่งครับอ่าเติมครับเพราะว่าด้านหลังเข้ามาเนี่ยเข้ามาด้วยความเร็วนะครับถ้าเราออกช้าๆ เราก็อาจจะโดนชนท้ายได้นะครับอ่ะทีนี้เมื่อเราขับรถมาแล้วนะครับ เราก็ไม่ใช่ขวาเราก็จะเข้าฝั่งซ้ายนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีครับไม่มีเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับนะครับแล้วเบี่ยงเข้ามาครับค่อยเบี่ยงเข้ามาเบี่ยงเข้ามาปุ๊บนะครับ เมื่อเข้ามาอยู่กลางเลนปุ๊บปิดไฟเลี้ยวครับแล้วขับตรงไปได้เลยแบบนี้ครับ เวลาขับรถนะครับที่มีเกาะกลางถนนแบบนี้นะเป็นร่องแบบนี้นะเราก็ต้องระวังรถยูเทิร์น เรายูเทิร์น ก็ต้องมีรถคันอื่นยูเทิร์นด้วยนะครับก็ฝากเพื่อนๆระวังไว้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นด้านหน้านะครับผมจะยูเทิร์นด้านหน้าให้เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับนะครับ ผมเปิดไฟเลี้ยวนะครับเราถึงป้ายนะครับผมเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้ครับแล้วก็ แตะเบรกเบาๆครับ แตะเบรกเบาๆให้รถช้าลงนะครับทีนี้เมื่อรถช้าลงนะครับเราก็ดูดีๆนะ ดูด้านข้างฝั่งขวาด้วยดูกระจกมองข้างด้วยว่ามีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหมนะครับด้านหลังมีมอเตอร์ไซค์นะแต่เขาไม่ได้แทรกนะครับ ขับตามมาครับขับตามคันหน้ามานะครับ แตะเบรกเบาครับ กระจกมองข้างเลยครับหมุนหนึ่งรอบครับ ด้านขวามีรถเขายูเทิร์นนะครับเราก็เข้าเลนขวาได้เลยนะพอเข้ามาปุ๊บเติมคันเร่งได้เลยครับอ่าเติมคันเร่งนะครับความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับสามสิบไปปลายสี่สิบต้นๆครับ ไหลไปเรื่อยๆครับไหลไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเมื่อไหลไปเรื่อยๆปุ๊บเราเพิ่มคันเร่งมาได้ประมาณสักห้าสิบหกสิบเราอยู่เลนขวาใช่ไหมเราก็จะเข้าเลนกลางครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับเข้ามาอยู่เลนกลางนะนะครับเมื่อเข้ามาอยู่เลนกลางเรียบร้อยปิดไฟเลี้ยวครับแล้วขับตรงไปได้เลยนะครับอ่ะด้านหน้ารถกระบะเขาจะเข้าเลนกลางนะไม่แน่ใจว่าเขาจะยูเทิร์นหรือเปล่านะครับเราชะลอให้เขาไปก่อน อ่ะพอ เขาเขาขับไปปุ๊บเราก็ขับตามได้เลยนะนะครับ โอเคเขาอยู่เลนกลางนะครับเราก็อยู่เลนกลางขับตามไปเรื่อยๆครับนะครับ อย่าทิ้งระยะห่างเยอะความเร็วตอนนี้อยู่ราวๆหกสิบไปปลายเจ็ดสิบต้นๆนะนะครับ อ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ครับเบี่ยงเลนเข้ามาอยู่เลนขวาสุดนะนะครับเบี่ยงเลนเข้ามาอยู่เลนขวาสุดนะครับเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้ครับ เปิดไฟเลี้ยวค้างไว้แล้วเบรกชะลอครับเบรกชะลอดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหมไม่มีครับอ่ะทีนี้เราเป็นคันแรกเลยนะที่จะยูเทิร์นทีนี้มาถึงแบบนี้นะครับเราหมุนขวาหนึ่งรอบนะครับค้างไว้ครับแล้วปล่อยไหลมาเบาๆครับปล่อยไหลมาเบาๆทางฝั่งขวาผมมีมอเตอร์ไซค์นะนะครับด้านหน้านี่รถไหลมายาวๆเลยนะครับ นะครับค่อยๆจี้ไปครับค่อยๆจี้ไปครับดูฝั่งซ้ายครับฝั่งซ้ายมีรถยูเทิร์นนะครับผมเข้าเลนขวาเลยครับเข้าเลนขวาแล้วเติมคันเร่งครับคืนล้อครับเติมคันเร่งครับดูกระจกมองหลังซิมีรถตามมาไหมมีรถตามมาแต่เขาเบี่ยงออกซ้ายไปแล้วนะครับโอเคเติมคันเร่งครับเติมคันเร่งขึ้นมาครับ เติมคันเร่งขึ้นมานะครับ เติมคันเร่งขึ้นมาปุ๊บนะครับเสร็จแล้วเราขับตรงไปก่อนนะเราเข้าซ้ายไม่ได้ครับเพราะว่าด้านหน้าฝั่งซ้ายมีรถอยู่นะครับเราเติมคันเร่งไปก่อนครับ วิ่งเลนขวาไปก่อนนะนะครับวิ่งเลนขวาไปก่อนนะครับเมื่อเราแซงเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับเบี่ยงเลนเข้ามาอยู่เลนกลางครับ อ่าเบี่ยงเลนเมื่อเบี่ยงเลนเข้ามาแล้วนะครับก็ปิดไฟเลี้ยวครับ เมื่อปิดไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วเราก็ขับตรงไปได้เลยนะครับ อย่างสถานการณ์นี้นะนะครับเราวิ่งมาเลนกลางด้านหน้ามีการยูเทิร์นนะครับเราเบรกเลยนะครับ เราเบรกเลยนะครับเบรกช้าๆก่อนนะครับทิ้งระยะห่างเพราะว่าด้านหน้าเขามียูเทิร์นนะเราเบรกครับเบรกชะลอช้าๆลงนะครับ เบรกชะลอช้าๆลงนะครับ แล้วก็ปล่อยไหลตามไปเรื่อยๆนะครับปล่อยไหลตามไปเรื่อยๆ นะครับถ้าเขาชะลอแล้วเขาไม่ไม่ได้หยุดนิ่งนะเราก็ไหลตามนะเราอย่าหยุดนิ่งนะครับเพราะว่าด้านหลังมีความเร็วเดี๋ยวเขาอาจจะชนท้ายเราได้นะครับ ไปครับทีนี้เราเติมคันเร่งตามไปได้เลยนะครับ ขับไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะไปหาจุดยูเทิร์นด้านหน้านะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ หาจังหวะเข้าฝั่งขวาก่อนนะครับ เพื่อนๆต้องระวังด้วยนะครับเลนสองก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะเพราะว่าพี่ใหญ่รถทัวร์รถสิบล้อส่วนใหญ่เขาจะวิ่งมาเลนสองแล้วก็ยูเทิร์นนะครับอันนี้ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะถ้าเจอนะครับถ้าเขาชะลอชะลอนะคันข้างหน้านะครับ ถ้าเป็นคันใหญ่ๆเนี่ยนะครับเขาชะลอตรงจุดยูเทิร์นแสดงว่าถ้าเขาอยู่เลนสองใช่ไหมแล้วเขายูเทิร์นเขาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเราดูดีๆนะเพราะว่าเขาต้องเขาต้องตีวงนะครับเขาจะอยู่เลนเลนสามแล้วเลี้ยวไม่ได้บางทีคันเขาใหญ่เขาก็ต้องวิ่งเลนสองแล้วก็ตีวงไปเพราะนั้นฝากเพื่อนๆระวังไว้ด้วยนะไม่ใช่ว่าเราอยู่เลนสองแล้วเราขับเร็วๆได้ขับวิ่งปกติได้นะครับต้องสังเกตดีๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับยูเทิร์นนะครับ แล้ว กลัวหมุนพวงมาลัยไม่ทันนะครับก่อนที่จะยูเทิร์นเราหมุนไว้รอหนึ่งรอบก่อนก็ได้นะครับกระจกมองข้างเลยนะครับแล้วหมุนรอหนึ่งรอบครับเมื่อหมุนรอหนึ่งรอบเรารอจังหวะที่เราจะไปแล้วก็หมุนเพิ่มนะครับพอเราเลี้ยวตรงมาได้เราก็ คืนพวงมาลัยนะครับด้านหน้านะครับผมจะยูเทิร์นนะนะครับ ผมจะยูเทิร์นนะครับเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้ครับนะครับเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้นะครับแล้วดูกระจกมองข้างเลยขอบนะครับแล้วหมุนพวงมาลัยหนึ่งรอบรอครับ ด้านหน้ามีรถเขารอยูเทิร์นด้วยเหมือนกันนะครับเรา ดึงขวาได้เลยนะอยู่เลนขวาครับอยู่เลนขวาแล้วเติมคันเร่งครับเติมคันเร่งครับตอนนี้เราอยู่เลนขวาสุดนะนะครับเติมคันเร่งครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีครับไม่มีเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับแล้วเปลี่ยนเข้ามาอยู่เลนกลางครับแล้วปิดไฟเลี้ยวครับแล้วขับตรงไปได้เลยแบบนี้ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะเวลาที่เพื่อนๆมาอยู่ต่างจังหวัดนะครับวิ่งออกมาต่างจังหวัดแล้วเจอสถานการณ์ที่เป็นจุดยูเทิร์นเกาะกลางถนนจุดยูเทิร์นที่เป็น ร่องน้ำพื้นที่ใหญ่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จุดยูเทิร์นใหญ่ๆหน่อยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะก็ทำไว้เป็นแนวทางนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับดูมาถึงจุดที่แล้วถ้าเพื่อนๆชอบฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสรุปสั้นๆนะครับให้เพื่อนๆฟังว่า ตอนยูเทิร์นเราต้องดูอะไรบ้างดูยังไงบ้างหมุนพวงมาลัยยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่านะครับเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆนะครับให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับสำหรับการยูเทิร์นนะครับการยูเทิร์นแบบนี้นะครับ มันจะค่อนข้างยากสำหรับมือใหม่แต่ว่าถ้าเพื่อนๆรู้ trick แล้วมันจะง่ายเลยนะครับวิธีการยูเทิร์นนะครับให้เพื่อนๆนะครับ หมุนพวงมาลัยไว้รอหนึ่งรอบก่อนนะครับก่อนที่จะยูเทิร์นนะครับกระจกมองข้างเลยขอบนะครับที่เป็นส่วนโค้งของยูเทิร์นนะครับพอเลยปุ๊บหมุนหนึ่งรอบไว้รอครับแล้วปล่อยรถไหลเรื่อยๆไปปล่อยรถไหลเรื่อยๆไปตามไปครับแล้วก็ดูฝั่งซ้ายครับเมื่อดูฝั่งซ้ายเสร็จแล้วเราก็พิจารณานะครับว่า รถมีรถยูเทิร์นไหม นะครับเดี๋ยวผมจะไล่เป็นข้อๆนะถ้ามีรถยูเทิร์นนะครับเราเข้าเลนขวาแล้ววิ่งตรงออกไปได้เลยนะครับอันนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับแต่ถ้าไม่มีรถยูเทิร์นนะครับเราก็จี้ๆเข้าไปนะครับจี้เข้าไปแล้วเราก็ดูว่าเลนไหน ที่ว่างนะครับส่วนใหญ่รถเขาก็จะวิ่งเลนกลาง ส่วนเลนขวาสุดของเขาเขาก็จะมีไว้แซงช่วงจังหวะที่ไว้แซงเราก็ต้องดูดีๆนะครับถ้ารถมันมาเร็วเราอย่าเพิ่งออกไปนะนะครับเราก็ดูไฟหน้ารถเขาด้วยนะครับถ้าเขาเปิดไฟวาบวาบอย่างนี้นะครับเราอย่าออกไปนะ นะครับเราต้องชะลอเราต้องหยุดรถสิไม่ชะลอเราต้องหยุดรถนะครับถ้าออกไปปุ๊บชนกันแน่นอนครับอ่าเราก็รอดูจังหวะดีๆครับถ้ารถเริ่มโล่งแล้วปุ๊บเราก็ออกขวาไปนะครับออกขวาไปวิ่งเลนขวาแล้วก็เติมคันเร่งออกไปครับเติมคันเร่งเสร็จแล้วปุ๊บ เมื่อรถได้ที่ได้ความเร็วดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายครับดูว่ามีรถทางฝั่งซ้ายมาไหมถ้าไม่มีปุ๊บเราก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วเข้ามาอยู่เลนกลางนะครับแล้วขับตรงไปได้เลยอ่าอันนี้ก็ เป็นแนวทางในการยูเทิร์นนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราขับรถไปแล้วปุ๊บโอ้โหพี่ตั้มครับโชคดีมากๆฝั่งเลนหนึ่งเลนหนึ่งไอ้เลนสามเลนสี่เลนสองเลนสามเนี่ยไม่มีรถเลยเราก็ยูเทิร์นปุ๊บเราก็เข้าเลนสองได้เลยเข้าเลนกลางได้เลยอันนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับเราก็ดูดีๆนะครับต้องดูด้วยว่ามีมอเตอร์ไซค์เขาวิ่งมาด้วยความเร็วไหมมีรถกระบะเขาวิ่งมาด้วยความเร็วไหมเราก็ต้องดูดีๆนะครับก็ฝากเพื่อนไว้เป็นแนวทางนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมขอเตือนเพื่อนๆด้วยนะครับเมื่อยูเทิร์นกลับมาแล้วปุ๊บอ่ะเราขับรถไปนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเราจะปลอดภัยนะครับ เรายูเทิร์นได้คนอื่นเขาก็ต้องยูเทิร์นได้นะครับเมื่อเราขับไปปุ๊บเราก็ต้องดูด้านหน้าด้วยว่ามีรถยูเทิร์นไหมถ้ามีรถยูเทิร์นเราก็ต้องระวังนะครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งนะนะครับเมื่อเราขับรถไปปุ๊บเราอยู่เลนกลางใช่ไหมเราคิดว่าเราปลอดภัยแล้วใช่ไหมเราดูด้านหน้านะครับว่าคันด้านหน้าเนี่ยคันใหญ่ๆคันสิบล้อคันรถบัสอะไรเงี้ยที่เขาวิ่งเลนกลางแล้วเขาชะลอชะลอเราดูดีๆนะบางทีแสงจากด้านหลังเนี่ยแสงพระอาทิตย์มันไปกระทบไฟท้ายเขาเราอาจจะมองไม่เห็นไฟว่าเขาเปิดไฟเลี้ยวนะครับดูดีๆนะเพราะว่าถ้าเราขับรถไปเนี่ยนะครับเขาชะลอชะลอเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาก็จะยูเทิร์นเหมือนกัน พี่ตั้มครับทำไมเขาไม่ไปอยู่เลนขวาสุดล่ะครับเขามาอยู่ซื้อยูเทิร์นเลนกลางทำไมนะครับก็เพราะว่ารถเขาคันใหญ่ครับเขาเป็นรถสิบล้อเขาเป็นรถพ่วงเขาเป็นรถทัวร์รถคันใหญ่ๆเลยนะครับเมื่อเขายูเทิร์นบางคันเขาก็ต้องการวงเลี้ยวต้องการระยะในการตีวงเลี้ยวเขาก็เลยอยู่เลนสองนะครับอยู่เลนกลางนะครับดังนั้นเมื่อเขาอยู่เลนกลางเขาเปิดไฟเลี้ยวเขาชะลอแล้วเขาตีวงนะครับเขาก็ต้องใช้พื้นที่ในการตีวงเพื่อให้พ้นจุดยูเทิร์นนะครับดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยอย่าผลีผลามนะครับคิดว่าอยู่เลนกลางแล้วขับตรงไปนะครับ ต้องดูดีๆแล้วกันนะครับตรงจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นแนวทางเป็นคร่าวๆนะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เวลาที่จะยูเทิร์นตามต่างจังหวัดหรือว่าทางปริมณฑลขอบชานเมืองนะครับส่วนใหญ่จุดยูเทิร์นก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับโอ้พี่ตั้มชอบมากๆเลยการยูเทิร์นแบบนี้ผมไม่กล้าเลยนะครับดูคลิปนี้แล้วผมมีความรู้ผมมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการยูเทิร์นนะนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนไหนที่ยังกลัวการยูเทิร์นลองดูคลิปนี้เป็นตัวอย่าง ลองดูคลิปนี้เป็น guideline ครับการยูเทิร์นแบบนี้นะครับใจส่วนมากจะอยู่ แถวๆต่างจังหวัดนะครับดังนั้นการยูเทิร์นแบบนี้ต้องอาศัยความรวดเร็วนะครับดังนั้นเมื่อยูเทิร์นมาแล้ว เราก็ต้องเติมคันเร่งด้วยนะครับการยูเทิร์นแล้วข้ามไปฝั่งเลนสองเลนเลนหนึ่งเลนสองค่อนข้างยากครับเราต้องมั่นใจว่าฝั่งนู้นไม่มีรถมาจริงๆซึ่งมันก็เป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับสำหรับการที่จะยูเทิร์นไปเลนหนึ่งเลนสองดังนั้นเราต้องดูครับจังหวะที่เราจะเลี้ยวส่วนใหญ่เราก็จะอยู่เลนขวาสุดนะครับเรารอจังหวะรถฝั่งตรงข้ามที่ยูเทิร์นนะครับดังนั้นเราก็จะเข้าเลนขวาของเลนขวาสุดของฝั่งนู้นนะครับทำให้เรายูเทิร์นออกไปได้นะครับเราต้องรอจังหวะที่ฝั่งนู้นเขารอยูเทิร์นเราถึงจะไปได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับสับสนตรงส่วนไหนอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ด้านล่างทิ้งไว้ได้เลยเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับหรือว่าจะไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับผมมี Facebook กลุ่มสำหรับเพื่อนๆมือใหม่คนไหนยังถอยเข้าไม่ได้คนไหนยังขับรถไม่มั่นใจคนไหนยัง กล้าๆกลัวในการออกขับรถถนนใหญ่หรือว่าเพื่อนๆอยากขับรถได้เป็นเร็วมากขึ้นสามารถจอยเข้ามาได้เลยหน้าปกแบบนี้จอยเข้ามาได้เลยนะครับ Facebook กลุ่มนี้ผมสร้างขึ้นมาสำหรับมือใหม่คนไหนที่ยังไม่ได้จอยเข้ามากราบเรียนเชิญครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆเคล็ดลับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ